นิปปอนเพนต์ตอกย้ำความเป็นผู้เชี่ยวชาญทุกงานสี The Coating Expert ชูนวัตกรรมสีสุขภาพช่วยยับยั้งเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย เปิดตัวสีนิปปอนเพนต์แอร์แคร์ด้วยสุดยอดสีนวัตกรรมที่ช่วยยับยั้งเชื้อไวรัสและแบคทีเรียฟอกอากาศให้สะอาดบริสุทธิ์ไม่มีกลิ่นฉุนและเช็ดล้างคราบสกปรกต่างๆได้อย่างดีเยี่ยม ปราศจากสารปรอทและตะกั่วทำให้ปลอดภัย ทาแล้วสามารถเข้าอยู่ได้ทันที ตอบรับไลฟ์สไตล์ยุค New Normal เพิ่มทางเลือกให้กับผู้บริโภคที่ใส่ใจสุขภาพ พร้อมจับมือแสนสิริ ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ระดับแถวหน้าของไทย นำสีเพื่อสุขภาพมาใช้ในโครงการบ้านเดี่ยวรายแรกในไทย ตอบโจทย์แนวคิด Healthy Home บ้านเพื่อสุขภาพที่ดี
ถือว่าเป็น มิติใหม่นะครับสำหรับสีอาคารนะครับที่ ด้วยเจตนาจริงๆนะฮะด้วยความยึดมั่นจริงๆในเรื่องของการที่เราจะสร้างเสริมในเรื่องของสุขภาพคุณภาพนะฮะให้กับ คอน sumer ก็คือผู้บริโภคนะฮะสำหรับงาน ที่อยู่อาศัยหรืองานโครงการรวมทั้งบ้านของ ทุกท่านนะครับเพื่อให้ผู้ที่อยู่อาศัยเนี่ยได้ ปลอดจาก ความเสี่ยงในเรื่องของการเกิดโรคร้ายนะครับ สามารถเข้าอยู่ได้อยู่ได้ด้วย
ก็อยู่ได้ทันที
อากาศ ภายในบ้านที่ สดชื่นนะครับไม่มีกลิ่นนะครับ ตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้ชีวิตในเรื่องของการที่สามารถที่จะเช็ดถูเช็ดล้างได้นะครับทุกอย่างมันครบหมดนะนี่คือนวัตกรรมที่เราอยากจะ พัฒนาระบบสีระบบผนังของเมืองไทยสำหรับคนไทยนะฮะเพื่อให้ก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง นะฮะแล้วก็เป็นประโยชน์กับสังคมจริงๆในบ้านเรานะครับตัวสีตัวใหม่ก็คือตัว Air Care ตัวนี้เนี่ยเรามีคุณสมบัติในเรื่องของการฆ่าเชื้อ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบคทีเรียหรือไวรัสนะครับ ก็เป็นไปตามเทรนด์เลยนะครับเป็นไปตามเทรนด์เลยก็ในระหว่างที่เรารอ วัคซีนตัวใหม่ที่จะมานะครับซึ่งก็ยังไม่มาไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ ขณะเดียวกันเราก็ยังไม่รู้ว่าหลังจากวัคซีนมาแล้ว ถ้าเราไม่ได้มีการฉีดวัคซีนในชีวิตเรายังมีความเสี่ยงไหมสีเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการที่จะช่วยท่านปราศจากความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นนะฮะในในที่อยู่อาศัยของท่านเป็นถือว่าเป็นรายแรกและรายเดียวแล้วก็เป็นอะไรที่จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ผมเรียนไปในช่วงการการการเปิดตัวทีแรกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันให้คุณสมบัติหลายๆฟังก์ชันไว้ในสีแค่หนึ่งชั้น
ในสีตัวเดียว
นะครับไม่ใช่ว่าเราต้องไปทาสี สองสาม ประเภทเพื่อให้ได้คุณสมบัติครบตามที่เราชี้แจงนะครับ แต่นี่คือสีที่เราใช้แค่หนึ่งกระป๋องนะครับ เราสามารถที่จะ cover หรือครอบคลุม
ฟังก์ชัน
คุณสมบัติทุกประเภทที่เราพูดถึง
เอ่อจริงๆเอ่ออย่างที่คุณวัชระได้เรียนไปนะครับจริงๆเรามองและเราเล็งเห็นตั้งแต่เอ่อเราผลิตสินค้าเนี่ยตามความต้องการของลูกค้านะครับซึ่งเราเองเนี่ยเราก็มีการทำเทรนด์มีการทำ forecast ว่าลูกค้าจะมีความต้องการเรื่องอะไรยังไงตามมาซึ่งจริงๆตัวเอ่อสี Nippon Paint Air Care ที่สามารถกำจัดและฆ่าเชื้อไวรัสได้เนี่ยจริงๆเราไม่ใช่เพิ่งออกเนาะเรามีการวิเคราะห์ เอ่อพัฒนาสินค้ามาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ต่อเนื่อง เอ่ออีกทั้งตัวสีที่สามารถฟอกฟอร์มาลดีไฮด์ได้อันนี้ก็คือเนื่องจากว่ามันเป็น pain point จริงๆของคนที่อาศัยอยู่ในบ้านเหมือนอย่างที่ผมได้อธิบายเรื่อง Sick Building Syndrome อะเนาะ ซึ่งเอ่อปัญหาหรือสารเคมีหลักๆนั้นก็คือมาจากตัวฟอร์มาลดีไฮด์นั่นเองตัวสีตัวนี้ของ Nippon Paint Air Care ก็สามารถฟอกและกำจัดและเปลี่ยนสารฟอร์มาลดีไฮด์ให้เป็นอยู่ในรูปของไอน้ำนะครับซึ่งก็จะช่วยยกระดับเอ่อผู้ที่อยู่อาศัยให้สูงขึ้นนะครับ
กลิ่นจริงๆแล้วเนี่ยถ้ากลิ่นแต่ไม่ได้มีสารที่เป็นอันตราย มันก็ทำให้เราไม่มีความสุขเฉยๆ นะครับ แต่ถ้าเป็นกลิ่นแล้วมันเกิดจากสารที่มีโอกาสในการที่จะทำให้เซลล์ร่างกายเสื่อมสภาพนะครับ ยกตัวอย่างสารไอตัว volatile content ที่เราพูดถึง หรือในกรณีของสีเองเนี่ยถ้าไม่มีสารพวกปรอทหรือ
ตะกั่ว
ตะกั่วตกค้าง ซึ่งเป็นอาจจะมีส่วนหนึ่งทำให้เกิด กลิ่นหรืออะไรต่างๆด้วย พวกนี้คือสิ่งที่จะเข้าสู่ร่างกายเราแล้วทำลาย เซลล์ร่างกาย แล้วทำให้เราเกิดโรคภูมิแพ้ เกิดการโอกาสในการเกิดเป็นมะเร็ง หรือใน อาจจะไม่ใช่ทางตรงนะฮะ อาจจะเป็นทางอ้อมๆเนี่ยอาจจะมีผลกับในเรื่องของการเป็นหลอดเลือดตีบหรือโรคหัวใจด้วยนะฮะ เนื่องจากอวัยวะด้านร่างกายเราเสื่อมลงเร็วกว่าที่เราควรจะเป็น นะครับ อาจจะเป็นรุ่นๆเราก็เป็นแล้วนะครับ ไม่ต้องรอจนแก่ก็ได้
ครับก็สำหรับสินค้า Nippon Paint Air Care นะครับวันนี้ก็พร้อมจัดจำหน่ายอยู่ที่ห้างร้านทุกสาขาไม่ว่าจะเป็นห้าง Modern Trade นะครับหรือห้างสมัยใหม่หรือแม้กระทั่งห้างที่เป็นผู้จัดผู้แทนจำหน่ายสินค้า Nippon Paint ทั่วประเทศนะครับก็มีสินค้าพร้อมอยู่แล้วนะครับ ก็ราคาก็ราคาไม่แพงนะครับเป็นราคาราคาเดิมที่เราเคยขายอยู่แล้วด้วย
ราคาเป็นราคาเดิม
ใช่
เราเพิ่มคุณสมบัติแต่เราไม่มีการปรับราคา
ใช่
เพราะงานนี้เราออกมาเพื่อผู้บริโภค
ครับ
เป็นสำคัญที่สุดนะฮะ